ส่งยาในช่วงนี้เรามีการตรวจเข้มทุกสถานที่ในช่วงปีใหม่เนี้ยมักจะมีผู้ที่ค้าแล้วก็ใช้ช่องทางในช่วงเวลาปีใหม่ว่าเดินทางออกไปเนี่ยแล้วก็ขนยาไปด้วย ฝากถึงประชาชนอย่างนี้นะคะว่าในส่วนของ องค์กรอาชญากรรมเนี่ยเขาจะมีรูปแบบต่างๆอย่างเช่นเนี่ยอย่างใกล้ๆปีใหม่อย่างเงี้ยฝากของ บางทีคนรู้จักกันนี่แหละไม่ใช่ว่าคนไม่รู้จักนะเอาฝากถือของไปให้คนนั้นคนนี้หน่อยเห็นว่าจะเดินทางอย่ารับฝากของจากใครโดยที่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร นะคะหรือว่าเราการจะทำงานของเราเนี่ยก่อนที่เราจะรับงานเนี่ยต่างๆเนี่ยอาจจะฉุกใจคิดสักนิดนึงว่าไอ้ QR code นี่คืออะไรคุณอาจจะลองเข้าไปก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนไทยจะไม่ค่อยรู้เขาจะเป็นภาษาในกลุ่มเขาถ้าเป็นปาร์ตี้นะคะเป็นภาษาเฉพาะของเขาเลย อย่างสมมติถ้าเป็นรัสเซียทำก็จะเป็นภาษารัสเซียกลุ่มคนของเขาเฉพาะโดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดถ้าทดลองดูว่าถ้าจะเข้าถึงคนไทยเนี่ยถ้า QR ไปแล้วเจอก็ขอให้แจ้งที่เราที่1386ได้เลย เตือนผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการในเรื่องของการให้เช่าไม่ว่าจะเป็นบ้านพักก็ดีโรงแรมก็ดีตามหลักแล้วเนี่ยคุณจะต้องลงทะเบียนให้ถูกต้องนะคะหมายความว่าถ้าคนมาขอติดต่อขอเช่าเนี่ยคุณต้องให้เขาลงทะเบียน ชื่อนามสกุลให้ชัดเจนถ้ามีความผิดปกติคุณต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเพราะไม่เช่นนั้นคุณจะมีความผิดฐานสนับสนุนให้เกิดการรวมตัวกันลักษณะนี้นะก็มีความผิดไปด้วยนะก็คือเตือนเจ้าของประกอบการ ส่วนอีกอันนึงที่จะเตือนก็คือเตือนน้องๆเยาวชนนะคะหรือว่าผู้ที่อยากจะจัดปาร์ตี้ก็ขอให้สนุกให้อย่าให้เกินขอบเขตนะคะก็คือ ยาเสพติดไม่ควรจะต้องมีนะคะถ้ามียาเสพติดเท่าไหร่เมื่อไหร่คุณก็จะตกเป็นผู้ต้องหาในเรื่องของการ ใช้ยาเสพติดนะคะที่ไม่ใช่แค่ผู้เสพแล้วเพราะว่ามันมีมากเกินไปจัดเป็นปาร์ตี้นั่นหมายถึงคุณสนับสนุนในเรื่องของการให้เกิดการใช้ยาในกลุ่มใหญ่นะคะสุดท้ายเลยก็คือไม่ว่าคุณจะ สนุกสนานแค่ไหนจะ ปาร์ตี้ยังไงในเรื่องของช่วงปีใหม่เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้ยาเสพติดนะคะอย่าให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เมาไม่ขับนะคะหรือว่าการที่จะ ส่งยาในช่วงนี้เรามีการตรวจเข้มตลอดทุกสถานที่เพราะว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยมักจะมีผู้ที่ค้าแล้วก็ใช้ช่องทางในช่วงเวลาปีใหม่ว่าเดินทางออกไปเนี่ยแล้วก็ขนยาไปด้วยเรามีการตรวจจับตั้งแต่ขนส่งนะคะแล้วก็มีด่านตามสถานที่ต่างๆท่องเที่ยวก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ1386เนี่ยเป็นที่พึ่งให้หมดทุกอย่างที่เกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเราตั้งใจเลยว่า ไม่ว่าเราจะจับยาเสพติดล็อตใหญ่ๆได้แค่ไหนแต่ถ้าประชาชนยังเดือดร้อนคืออยู่ใกล้ตัวคุณยังมียาเสพติดข้างบ้านยังมีคนติดยาอยู่มันคือความไม่สบายใจทั้งสิ้นนะ1386เรายินดีที่จะตอบโจทย์ตรงนี้จะปีใหม่จะสงกรานต์โทรได้ตลอดเวลาเราก็ยังอยู่ข้างประชาชนตลอดเวลาค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว หากท่านพบเบาะแสยาเสพติด แจ้งได้ที่สายด่วนป.ป.ส.
1386 ที่พึ่งทุกปัญหายาเสพติด ท่านแจ้งเราจับได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ทุกข้อมูล มั่นใจ ปลอดภัย และเป็นความลับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ของสำนักงาน ป.ป.ส. อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของสำนักงาน ป.ป.ส. นะคะ